ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ และคลิปนี้ค่ะ พวกเราจะขอย้ายจากเขาค้อมาตั้งแคมป์กันที่ภูทับเบิก อากาศดีมากดูสิ
ราคากลาง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ามีอาหารเช้าให้ด้วยโหลมแรงมาก เพราะว่าปัญหาของเราก็คือลืมเอาเชือกที่ยึดสมอมา
เป็นลานกางเต็นท์ที่เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งบนภูทับเบิกเลยก็ว่าได้ค่ะ ลานนี้มีชื่อว่ารสดีบ้านพักภูทับเบิก ที่นี่เป็นทั้งบ้านพักและลานกางเต็นท์แบบขั้นบันได ที่ทุกชั้นก็จะได้เห็นวิวสวยเหมือนกันทั้งหมด
ลืมเอาเชือกมาเขาเรียกว่าสูตรโบราณถ้าไม่ได้เชือกฟางแย่นะบอกให้ลานกางเต็นท์เราประมาณสองร้อยกว่าเมตร ก็จะมีร้านขายของแบบเยอะแยะเลยนะตรงนี้
ใช่ แถมยังอยู่ใกล้กับถนนคนเดินภูทับเบิกและจุดชมวิวภูทับเบิกอีกด้วยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถเดินไปเที่ยวเล่นซื้อของ และเรียกได้ว่าลานนี้เป็นลานที่สวยและ location ดีมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขึ้นภูทับเบิกกันเลย
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองสามเจ็ดสอง
นั่นไงวัดป่าภูทับเบิก
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองสามสามหนึ่ง
เมื่อกี้เราแวะเซเว่นทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ แวะเข้าไปซื้อของกันมานิดนึงเนาะ แล้วก็ตอนนี้ออกจากเซเว่นกำลังจะเดินทางขึ้นไปยังภูทับเบิกนะคะ บอกไว้ก่อนว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่เราไม่ได้วางแผนเลย รู้แค่ว่าจะมาภูทับเบิก แล้ววันเนี้ยมันหาที่พักยากอะลานกางเต็นท์ก็ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาตรงกับวันเสาร์ด้วย
ใช่
เนี่ยแล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเลย
ใช
นะครับ
่
ก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ลานกางเต็นท์ที่ไหนนะ แต่จริงๆปกคลิปอะน่าจะขึ้นแล้วแหละ
อืม
ว่าเราได้ที่ไหนแต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปพักกันที่ไหนดี
ใช
นะอาจจะเป็นบ้านพักก็ได้เราก็ไม่รู้
่ หรือว่าลานกางเต็นท์เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าต้องมาหาเอา
ใช่
โอเค ไป ไปหาที่พักกัน ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนไหนนะคะ ไปค่ะ เดินทางกัน
Let's go
สำหรับทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ เราเคยทำคลิปไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่หน้าช่องเพื่อรับชมกันได้เลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ลานกางเต็นท์แล้วนะคะ นี่ สุ่มมา
สุ่มมา
แล้วก็ยังมีที่ว่าง ไงมาดูมาดูมาดู
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เพราะว่านี่รถเราเพิ่งมาจอดตรงนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็มายืนดูว่าเราจะกางกันตรงไหนดีนะครับ
อืม ตอนแรกเราคิดว่าจะเต็มนะ แต่ว่ายังมีที่ว่างอยู่นี่
อืม ที่เราอยู่นี้ก็คือ
รสดี
ที่ใส่พวกไอ้
ไม่ใช่
กับข้าวป่ะ
ไม่ใช่รสดีภูทับเบิกเป็น
อ๋อ
ลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักด้วยเห็นปะ
ที่นี่ก็จะง่ายๆเลยเพื่อนตรงไปตรงมานะก็ทางขึ้นทางลงอาจจะเป็นตัว
อืม
ยู
ใช่
ที่ชั้นนี้ก็จะเป็นเต็นท์พื้นแต่ว่าของเราอ่ะเป็นเต็นท์หลังคานะ
อืม สามารถจอดล่างสุดได้เลย
อ่าพี่แอดมินกำลังนั่งไลฟ์สดเลยบอกจอดติดรั้วได้เลย
อืม
แต่เรากำลังมองว่าจอดตรงไหนที่ไม่ให้ไปบังทัศนียภาพของ
เต็นท์พื้น
เต็นท์เต็นท์พื้นเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำใจด้วยกันด้วยจริงไหม
ใช
ในการกางเต็นท์นะก็สุดแล้วเดี๋ยวเราน่าจะจอดปิดพี่เขาเลยตรงนี้
่ ไม่ใช่
บอกไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวจอดเนี่ยสองล็อกเนี่ย
เออกะ
น่าจะเป็นล็อกนู้น
ก็จะเอาตรงกลางดีกว่าเพราะว่ามีคนกลางซ้ายกับขวาเราอยู่กลางน่าจะโอเคสุดไม่น่าเกลียด
อืม อืม ไป
ลุย
วิวเห็นวิวอันนี้ด้วย
อืม
วัดป่า ไปทุกคน ไปชมลานข้างล่างกันอากาศดีมากดูสิ ว้าว นี่ ทางลงค่อนข้างชันนะคะที่นี่เขามีห้องพักด้วยนะนี่บ้านพักเขา ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกนะเห็นปะเขาจะมีบ้านพักสองฝั่งตอนนี้อากาศเย็นมากทุกคน ว้าว เออ
อ่ะจับไปแป๊บนะ
ใช่ปะ มากที่สุด เธอไปเอากระติกน้ำแข็งมา
ผมจะจะ
เออหนูรู้ ขายตั้งแต่น้ำปลา มืดเลย ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้มันโล่งมาก
ใช่
เพราะว่าเราจะเดินขึ้นไปข้างบนตรงที่เขาเป็น เขาเรียกว่าถนนคนเดินอะ
อ่า
เนาะ เราจะไปหาอะไรกินด้านบนนะคะ
อ่าเราจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะว่า
แล้วก็
ตรงนี้เก้าอี้พวกเนี้ยอารมณ์เหมือนเป็นพ็อปมากกว่า
อืม เอาไว้นั่งเล่นอะ
<laughs> ใช่ไหมอืมเป็นพ็อปนั่งเล่นเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆถ้ามากางที่เดียวกับเราอ่ะ
ใช
อ่าก็เดินขึ้นไปหาอะไรกินได้
่ อืม แล้วก็ตอนนี้หกโมงยี่สิบหกนาทีนะคะ อากาศก็คือเย็นมาก
โอ้โห
แล้วก็ด้านหน้าเป็นทะเลดาวเลยเราไม่
อ่า แล้วก็มองไกลๆไปนู่นก็จะเป็นวัดป่าภูทับเบิกเพื่อนๆอืม
อืม เราไม่เคยมากางเต็นท์แบบ ตรงนี้เนาะ
เออลืมบอกเพื่อนๆไปว่าที่เนี่ยก็คือที่แรกที่เรามาดูสรุปว่าก็คือกลับมาที่เดิม
ใช่ รถดี ลานกางเต็นท์รสดีนะ
รถดี
นี่พี่เขามาเก็บค่ากางเต็นท์แหละ
ไปเดี๋ยวไปจ่ายค่าเต็นท์ก่อนอยู่นี่นี่
กระเป๋าตังค์อะ เมื่อกี้พี่เขามาเก็บค่ากางเต็นท์เนาะ เรากางไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ลานกางเต็นท์รสดีภูทับเบิกนะคะ ค่ากางเต็นท์อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่าแคมป์เข้าได้แบบนี้เลยนะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นชั้นๆข้างบน ตอนแรกเราคิดว่าคนน้อย แต่ก็คนเยอะเหมือนกันนะ
ก็ตอนแรกที่เรามากางอ่ะก็ไม่มีเลยนะนี่มีมีพี่อยู่ข้างมา
อืมข้างๆใช่
ก็อุ่นใจหน่อยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเรา
ใช่ ใช่ แล้วก็ที่นี่ค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีอาหารเช้าด้วยทุกคน
เมื่อกี้พี่อยู่แจ้งว่าขึ้นไปกินอาหารเช้ากี่โมงถึงกี่โมงนะ
เจ็ดโมง
ถึงเก้าโมงว่ะ
ประมาณนั้นจำไม่ได้
ประมาณนั้นแหละอ่า
เนอะประมาณนั้นแหละ
อืม
ว้าว หิวแล้วอ่ะ เนี่ยเขากินหมูกระทะกันแล้วอ่ะ
หิวยัง แต่รู้สึกว่ารอบๆเนี่ยจะได้กินหมูกระทะเต็มหมดเลยนะ
อืม เขากินกัน
อืมเหมือนเป็นโรงหมูกระทะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่แถวๆรัฐวิสาหกิจ
เออ
อ่าชุมชนแล้วก็ถนนคนเดินในตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่
อ่าเพื่อนๆมีร้านหมูกระทะตรงไหนอร่อยแนะนำทีเราพอเรากำลังจะเดินขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ <laughs>
ยังไงคอมเมนต์ไว้เลยรีบๆคอมเมนต์ไว้เลย
เดี๋ยวเราไปไปหาดูก่อนนะ
ใช่โอเคปะ
ไป
โอ้ ทางเดิน
ฉัน
ชันเอาเรื่องแล้วก็ที่นี่นะรสดีนอกจากที่จะมีขนอก้อนแล้วเอ้ยไม่ใช่นอกจากจะมีลานกางเต็นท์แล้ว
มีที่พักด้วย
ก็ ก็จะมีเป็นที่พักด้วยเพื่อน
หนูพามาดูแล้ว
นี่ ออกมาดูแล้วเหรอ
ใช่ตอน ตอนที่เดินลงไปอะ
สั่งหมูกระทะมากินได้ไหมหน้าเต็นท์
ก็บอกเลย อันเนี้ยถือว่าดีนะ เพราะว่าครั้งแรกที่เราตกใจกับลานกางเต็นท์มีอาหารเช้าก็คือเชียงใหม่
ฮักดอยใช่ไหมโอ้โหอันนั้นแบบอลังการมาก
อ่า
นี่เพื่อน <laughs> จากทางที่เราเดินขึ้นมาตรงนั้น
เพื่อนๆไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันมองไม่เห็น
ประมาณสองร้อยเมตร
ที่เป็นทางชันอย่างเงี้ย
ใช่เราบอกว่าจะไปภูสอยดาว แค่นี้ก็หอบแล้ววะ
มีทางขึ้นมา
ไม่ต้องไปภูสอยดาวอะ เอาภูทับเบิกให้รอดก่อน
เอ่อมีชุดของแมวไหมคะ
มีค่ะ ด้านในเลย
ของแมวค่ะ
อ๋อของแมว
<laughs>
อ๋อ
นี่อะไร
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่อะไรครับ พอดีกลัวแมวหนาวครับ
เข้าใจว่าชุดแมวหรือเปล่า
อ๋อชุดแมว
อยากได้ชุดแมวอ่ะ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากลานกางเต็นท์เราประมาณสองร้อยกว่าเมตรก็จะมีร้านขายของแบบเยอะแยะเลยนะตรงนี้
ใช่ เต็มเลยอ่ะ
อารมณ์เหมือนแบบเนี่ยเห็นไหมเหมือนเป็นถนนคนเดิน
ก็
ย่อมย่อม
เขาเรียกว่าถนนคนเดิน
แต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดอะแบบที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นวันเสาร์ร้านก็จะเปิดเยอะ
มันมีไง มีของขาย แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติอะจะมีบางร้าน
อืม
หอบแฮกๆเลย อ๋อ นี่ไง
ซ้ายหรือขวาอันนี้ร้านอะไรนะ
หมื่นลี้
ที่เราเห็นจากข้างล่างเมื่อกี้ป่ะ
ใช่
อ๋อ
มีชาบูหมูกระทะขาหมู อ๋อ ขาหมูที่ดังๆไง
ใช่ใช่ขาหมูมันโถอ่ะเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า
ไป
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหาร แล้วก็
อ๋อนี่ลานกางเต็นท์
อ๋อ
รัฐวิสาหกิจ
ใช่
ชุมชน
นี่จริงๆตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่เราแวะมาดูเพื่อนๆลานกางเต็นท์
แต่เราไม่มีที่กาง
ใช่
มีป่ะ
เออไป
อ๋อ
สิ่งที่ตามหาเนี่ยตรงนี้คือเพื่อนๆเชือกฟางเพราะว่าปัญหาของเราก็คือลืมเอาเชือกที่ยึดสมอมาได้เชือกฟางตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินดูขนมขนมหน่อยนึงก็จะเป็นร้านเล็กๆที่อยู่ในชุมชนนะครับเยอะแยะมากมายเลยขนมขนมเครื่องดื่มต่างๆ
ขอบคุณค่ะ ไป
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมง
มง
หัวเด๋อ
ก็น่ากินนะ
นี่ที่เราเห็นก็คือร้านนี้
ใช่ป่ะนี่ก็น่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันมีอาหารด้วย ปัญหาคืออะไรวะเรากินหมูกระทะจิ้มจุ่มแล้วเราก็ต้องอยู่อีกประมาณสองสามวันมันจะหมูกระทะทุกมื้อมันก็ยังไงอยู่
แล้วแต่ว่าน่ะ
เอาไงดีหนูวะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ร้อนๆ
เออนะ
เขายังขาย
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวด้วยทำไหมเพื่อมีส้มตำสรุปเดี๋ยวไปร้านนี้ดีกว่า
ขอขึ้นไปกินข้างบนนะขอโทษนะคะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นมีเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาน้ำใสต้มยำใช่ไหมอ๋อ เอาข้าวคะน้าหมูกรอบ ครับผมราดข้าวครับ
กะเพราหมูสับเผ็ดๆค่ะ
แล้วก็เอาเป็นเกาเหลาครับ นะเกาเหลาหมูครับ เรียบร้อยเพื่อนๆตอนนี้เราได้สั่งอาหารไปที่เรียบร้อยแล้ว
ไหนบอกว่าจะมากินหมูกระทะ
<laughs> ไม่ลืมไปว่าเมื่อที่ทริป
แล้วกินหมูกระทะมาสองวันแล้ว
เมื่อทริปที่แล้วอ่ะที่เราอยู่ที่เขาค้อทั้งหมูกระทะทั้งหมูจุ่มจิ้มจุ่มคือทุกวันเลยมื้อเย็นนี้เรายังไม่โดนข้าวเลย
ใช่
อ่ามื้อนี้ก็เลยขอนอกใจหมูกระทะมื้อหนึ่งแล้วก็มาอุดหนุนชาวบ้านที่อยู่ข้างบนร้านนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ
หมื่นลี้ภูทับเบิกนะคะ
อ่าใช่
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมงหัวเด๋อ แปลว่าอะไรไม่รู้ น่าจะแปลว่าก๋วยเตี๋ยวของชาวมง
อ่าอุ้ยเก่งว่ะ หรือว่าเพื่อนๆใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ที
เพื่อนๆก็ไม่รู้
<laughs> เออต้องมีบ้างแหละ เอฟซีชาวมงเรา
แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนมากินข้าวเนาะเพราะว่าหิวข้าวอ่ะ
ใช่ เออ แล้วกินแบบง่ายๆด้วยเพื่อนเดี๋ยวมาดูข้าวกันแล้วก็รสชาติหน้าตาว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว
นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะ อร่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูสับเกาเหลายิ่งส้มตำนี่ the best แล้วก็คะน้าหมูกรอบเพื่อนๆอร่อยมากเดี๋ยวขอเรากินก่อนแล้วกัน
ใช่แล้ว
เห็นไหม อืม อร่อย
น่ากินมาก
โอ้โห นี่กินอยู่จนจะไม่เหลือแล้วนะ แสดงว่าอร่อยใช่ไหม โอ้ยแนะนำเป็นเพื่อนเลยอีกทีหนึ่งแนะนำหลายรอบแล้วนะ
ใช่อร่อยจริง
ดูดิ ยินนี้แอบเบิร์ดมาอีกจานนะอร่อยมากเพื่อน
ไป
เดี๋ยวไปคิดเงินแล้วเดี๋ยวกลับเต็นท์เราดีกว่านะ ทุกคนตอนนี้เราก็
ถึงเต็นท์แล้วครับ
กลับมาถึงเต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะโหหนาวมากตอนนี้
ใช่ หนาวแต่ไม่มากขนาดนั้น
หนาวจริง แต่พี่หนาวมากมือเย็นเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะหนาว นี่ หัวท้ายอยู่ไหนวะ หลังจากที่ลืมเอาเชือกมา
เยอะมาก
เขาเรียกว่าสูตรโบราณถ้าไม่ได้เชือกฟางแย่นะบอกให้ เรื่องห่วงพี่เรียนลูกเสือมา เฮ้ยโยเชือกฟางรับจบพี่เลือกสีแจ่มด้วยเพราะว่าเวลาคนเดินนะเขาจะมองเห็นเชือกฟางแล้วก่อนเพื่อน
กิ่วแม่ปานเก้าองศา
เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วนะฮะเราก็ได้ไปไปอาบน้ำนะครับเรียบร้อยแล้วอากาศตอนนี้นะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาได้เพื่อนๆแล้วก็จะมีลมแบบลมมาเรื่อยๆเลยนะเบาบ้างแรงบ้างสลับกันแต่ว่าไม่ถึงกับลมกรรโชกเหมือนที่เราไปกางเต็นท์กันที่ กู๊ดวิวฮอตวิวหัวนั้นอันนั้นจะเป็นแบบพายุเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบลมธรรมดาของภูทับเบิกอยู่แล้วซึ่งเราก็ได้กางออนิ่งทิ้งไว้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราจะกางทิ้งไว้ทั้งคืนเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าเต็นท์ของเราก็จะมีเป็นแทงน้ำอยู่สองแทงด้านหน้า <laughs> ไม่ใช่อันนี้คือเต็นท์เนี่ยเป็นเต็นท์โดมนะครับ แล้วก็บรรยากาศต่างๆก็เริ่มเงียบสงบลงนะฮะพร้อมกับ ไฟแสงสีในบางส่วนที่เริ่มปิดตัวลง นะครับ แต่ลมก็ยังมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะมาทีก็สั่นทีหนึ่งอากาศดีมากฮะเย็นมากเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผมได้ไปคุยกับทางร้านค้าที่อยู่ด้านบนที่เป็นชาวบ้านแถวนี้นะอากาศเพิ่งเย็นได้ประมาณ สองถึงสาม วันนี้เองซึ่งวันที่เรามากางเต็นท์ที่นี่นะก็เป็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนบนเต็นท์แล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะต้องตื่นมาแต่เช้าเลยสักตีห้าครึ่งหกโมงเดี๋ยวจะไปดูว่าด้านหน้าเต็นท์ของเรานะจะมีหมอกหรือเปล่านะแล้วก็ขึ้นไปกินอาหารเช้าที่ล็อบบี้ด้านบนด้วยยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ อรุณสวัสดิ์เพื่อนในช่วงเช้าด้วยกันนะครับตอนเช้าวันนี้นะฮะก็อากาศจะค่อนข้างที่จะหนาวมากๆนะแล้วก็ลมแรงเป็นช่วงๆเป็นระยะเลยเพื่อนแล้วก็เช้าวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกนะที่เรามาภูทับเบิกแล้วไม่เจอหมอกแต่ว่าอากาศจะค่อนข้างปลอดโปร่งแล้วก็มองเห็นวิวได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับอากาศดีมากเมื่อคืนเนี่ยแล้วก็หนาวมากๆเหมือนกันแล้วก็เจ้าตัวนี้ของเราและคูณเมื่อคืนก็ปล่อยให้นอนในรถคนเดียวใช่ไหมเพราะว่ามันหนาวสงสารขนพองขนฟูไปเลย เลยต้องให้นอนคนเดียวต้องเหงาเลยตอนนี้เนี่ยเต็นท์พี่ๆด้านบนก็เริ่ม ทยอยจะเก็บของนะ แล้วก็เชือกฟางเนี่ยที่เรามัดตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังอยู่ดีตอนนี้ออนงออนนิ่งก็ยังอยู่ดีนะทั้งๆที่ลมแรงนะใครที่ลืมเชือกก็เอาสูตรนี้ของเราไปปรับใช้กันได้นะครับก็ช่วงเช้านี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราสองคนขอไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะอาบน้ำอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนขึ้นไปกินอาหารเช้าด้านบนนะที่ลานกางเต็นท์เขาได้จัดไว้ให้เพราะว่าที่นี่ราคากลางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่ามีอาหารเช้าให้ด้วยโหลมแรงมากไปกันดีกว่าปะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรามาด้านบนแล้วนะคะ ก็มาทานมื้อเช้ากันนะคะ ที่นี่ลานกางเต็นท์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีน้ำอุ่น แล้วก็อาหารเช้านี่แบบนี้เลย
นี่
น่ากินมาก
นี่ดูดิเป็นข้าวต้มแล้วก็มีไข่แล้วที่นี่ก็มีพวกกาแฟโอวัลตินให้ด้วย
ใช
และ
่
มีด้านหลังก็ได้มีพวกเครื่องดื่มด้วยนะ
หนาว
หนาวตอนแรกว่าจะไปนั่งกินตรงนี้รอชมวิว
ให้ชมวิวสวย
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนดูวิวเห็นไหมเห็นวิวอ่ะ
ๆโอ้ ไม่เห็นหรอก ถ่ายอะไรมีแต่หลังคา
<laughs> โอเค
ข้าวต้มน่ากินมาก
กินก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นมากไม่งั้นข้าวต้มกับโอวัลตินเราเย็นหมด
ใช
นะครับ
่
เย็นมือ
เรากินเสร็จคนอื่นเขาเก็บ กันหมดพอดี เก็บกลับไปแล้ว เจ้มจ้ำ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อย
เพื่อนๆครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จนะไหนๆก็จะเดินผ่านห้องน้ำแล้วที่เราเข้ากันเมื่อคืนนี้นะก็จะพาเพื่อนๆไปชมเลย
โอ้ยหัวฟู
ห้องน้ำที่นี่นะก็จะมีอยู่สองห้องที่อยู่โซนด้านล่างใช่ไหมก็จะเป็นทรงแบบแคปซูลปรมาณูเท่าตัวคนประมาณนี้
ใช่ เหมือนตอร์ปิโดอะ
<laughs> ใช่ นี่นะครับ
นี่
นี่ห้องน้ำด้านในนะก็จะง่ายๆเลยนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะแล้วก็มีเป็นสุขภัณฑ์
แบบตักลาด
แบบเออแบบตักลาดแต่ว่าเป็นแบบนั่งนะไม่ได้ไม่ได้นั่งยองนะประมาณนี้ส่วนห้องนี้ก็เหมือนกันแต่จริงๆเครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะมันมีสองห้องแต่ช่วงที่เรามามันใช้ได้ห้องเดียว
ใช่ แล้วก็ห้องน้ำอาจจะค่อนข้างแคบนิดนึง อาบได้หนึ่งคนนะคะ
ใช่
แล้วก็เวลาจะใส่เสื้อเมื่อเช้า
อ่า
ปึ้ง
แล้วก็ที่แขวนผ้านี่ก็เชือกเส้นเดียวห้อยๆใช่ไหม
ใช่
เออ
ง่ายไปหน่อย
ก็อยากให้ปรับปรุงห้องน้ำด้านล่างหน่อยแค่นั้นนะ
ถ้าพูดถึงนะบรรยากาศดี
อืม
ลานกางเต็นท์ดี แต่ห้องน้ำ
นิดหนึ่ง
นิดนึง
ส่วนห้องน้ำด้านบนก็จะแยกชายหญิงอย่างอย่างสองห้องนะก็ใครที่อยู่ด้านบนก็ขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ
อย่างละสอง ใช่ ไปเก็บของดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เตรียมตัวออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปนะคะ ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ รสดีรีสอร์ทภูทับเบิกนะคะ ค่าบริการอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อาหารเช้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีห้องน้ำสองจุดก็คือด้านล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่สั่งหมูกระทะได้ด้วย ชุดละสี่ร้อยห้าสิบกับห้าร้อยมั้งประมาณนี้เนาะ
แล้วนอกจากที่นี่จะมีลานกางเต็นท์แล้วเพื่อนๆเห็นสองข้างไหมอ่าสองข้างนี่เลยก็จะเป็น
ที่พัก
ที่พักนะฮะแล้วทางขึ้นลงที่นี่ก็คือจะเป็นตัวยูเลยเนี่ยเหมือนที่เราอ้อมขึ้นเราลงจากทางนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกขึ้นไปทางนู้น
ใช่ ใช
นะครับ
่
ที่นี่ก็จะอยู่ใกล้กับหอวัดอุณหภูมิภูทับเบิก
ใช่ใช่
แล้วก็ร้านขายของเยอะแยะมากมายเลย
ที่เมื่อคืนเราเดินขึ้นไปหาอะไรกินกันเนาะ
ใช่ ใกล้ๆเลยเพื่อนๆ
นี่แล้วก็มา มาดู แล้วอยู่ลานด้านล่างสุดนะคะสำหรับคาแคมป์แต่ว่าเต็นท์พื้นก็กางได้นะ
กางได้
นะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะมีเป็นขั้นบันได
ใช่
นะคะ แล้วก็มีจุดพ่วงไฟให้ด้วยนะคะ มีไฟ อ่ากลางคืนส่องสว่างให้เป็นจุดๆเลย
แต่แนะนำใครที่เป็นเต็นท์พื้นจะไปอยู่บนบนดีกว่า
ใช่สวย
วิวจะสวยกว่าเพราะว่าถ้าอยู่แบบเรานะเพื่อนๆนี่ก็จะมีแท้งน้ำสองอันนี้ที่บังเราอยู่
ไม่ใช่แทงน้ำ
<laughs> โอ้ยลืมลืมตลอดเลยคิดว่าแท้งน้ำเนี่ยแล้วก็จะเป็นวิววัดป่าภูทับเบิกแล้วก็เป็นเป็นเส้นทางสวยๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเป็นเหวเป็นเวิ้งเลยไอ้เขาเรียกว่าเป็นเป็นผานะครับผม
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจว่าเป็นแทงน้ำ อืม ใช่เห็นชุมชนด้านล่าง
เนี่ยแล้วก็บังเอิญว่าเราตอนที่เราไปกินข้างบนอ่ะเราเจอลานกางเต็นท์ตรงนู้นด้วยนี่เพื่อนๆเออ
ใช่ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อวานคือที่ที่เราไปดู
อืม
เนาะ
จริงๆการมากางเต็นท์ของเราครั้งเนี้ยเพื่อนๆจะได้กำไรเยอะเลยเพราะว่ามาครั้งเดียวนี้ได้หลายลานเลย
เอ๋
<laughs> นี่
นี่
เห็นไหม
ร้านนั้นน่าสวยนะอยู่ริมเลย นะคะชื่อ ไร่แสงเมฆภูทับเบิก
อ่า เมื่อวานที่เราขับรถไปจอดสักพักหนึ่งนะแล้วก็เดินดูแต่ปรากฏว่ามันไม่มีทางที่สามารถ
แต่ว่า
เอ่อจะเอารถคาร์แคมป์อ่ะไปจอดได้สวยๆ
ใช
นะ
่
เราก็เลยมาลานใกล้ๆตรงนี้ดีกว่ากลับมากลับมาที่เดิม
แต่ถ้าเป็นเต็นท์พื้นอะลานนู้นอะสวยเลยเห็นปะ
สวยเลย เพราะว่าถ้าสังเกตดูเห็นไหมมันจะอยู่ติดกับช่วงหน้าผาเลย
เออ
ไร่แสงเมฆ
ใช
นะครับผม่ภูทับเบิกก็ลองดูแล้วกันนะครับ
เออแล้วก็ที่นี่สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะคะตัวละห้าสิบบาท
อ่าตัวละห้าสิบบาทไม่แพงใครจะเอาช้างเอาม้ามาก็ได้
<laughs> เอาไว้ยังไงขี่มาเหรอ
อืม โอ้แล้วขนาดนี้นะเวลาเอ่อประมาณสิบโมงแล้วเพื่อนๆดูลมดิลมยังลมยังดีอยู่เลย
ลมแรงมากเออเมื่อคืนลมแรงมาก
อืมแต่ว่าไม่ต้องห่วงแรงเท่าไหร่เชือกฟางเราก็เอาอยู่เมื่อคืนอยู่ได้ยันเช้าเลยเชือกฟางก็
ถ้าใครลืมอ่ะก็ด้านบนอ่ะเขาจะมีร้านขายของชำมีของขายเยอะแยะเลยสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ
ใช่ อืม โอเค
โอเคปะ
ทริปนี้ของเราก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะในการกางเต็นท์แบบว่า road trip จริงๆเรามี
ใช่
อี พี ตั้งแต่เขาค้ออ่าเขาค้อ
เขาค้อ มีกางเต็นท์มีอ่า
ที่พัก
ที่พัก
อ่า
นะคะแล้วก็ย้ายมาภูทับเบิกทริปนี้เป็นกางเต็นท์
ก็เกริ่นๆไว้ก่อนเลยลานกางเต็นท์ที่เราจะพาเพื่อนๆไปต่อไปจะเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่
ใช
ที่อยู่บ่นสันหลังมังกรภูทับเบิกนั่นเอง
อืม อืม
ที่เขาบอกว่าวิวนี่แบบจึ้งมาก
สวยใช่นะคะเพิ่งเปิดได้ไม่นานเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป
ใช่
survey กินที่นี่กันนะคะ
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะแล้วก็มี TikTok Facebook Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวเหมือนกันนะจ๊ะ
เราสองคนนะก็พยายามที่จะเอาใจสายบ้านพักแล้วก็สายกางเต็นท์ด้วยนะก็ติดตามไว้แล้วกันจะได้ทั้งสองอย่างเลยเพื่อนๆ
ใช่ ใช
เนี่ย่ก็เจอกับพวกเราใหม่ในทริปหน้า
โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย